สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเต็มข้อสล็อตนะวันนี้เรามากับเกมโชคลาภแห่งคเนศนั่นเองนะโอเคครับผมแล้วไปกันเลยผมมา 25,000นะ ค่อยๆปั่นไปค่อยๆปั่นไปทุนน้อยวันนี้ เฮ้ยอย่าบอกนะ ว่ามาแต่แรกเลยอะกดเลยนะ อะไรครับเนี่ยไม้แรกก็มาเลย บ้าไปแล้ว แต่จะเกิดหรือว่าจะดับเราไปรู้ครับช่อง3คิวมาหน่อยหนู70ซะงั้น เฮ้ยมาไม่ได้อย่างงี้ดวงเฮงแล้ว ไปครับผม แต่ไม่ค่อยเข้านะ เบ็ดละ100นะครับผม3J ไปดิ เอ้ยคิวแก้เป็น J ไหม3อะ โอ้โหนี่ไงคูณ2มาด้วยพวงมาลัยมาช่องแรกเลยได้กินเต็มๆกินเขามีกับ10ไปก่อนนะคูณ6อ้าว เอาแล้วไงไม่ได้ free spin น่ะเป็นไงแล้วพี่น้อง ดวงดีจัดไหมล่ะ เอาแล้วเฮ้ย เคมาดิ เอ้า10มาว่ะเคช่องแรกมาเลย รวยเจเลยช่อง2ฮะ โอ้โหเป็น10ซะงั้น เลขเป็น2,000นะ2ไม้สุดท้าย ไม้สุดท้ายแล้ว เฮ้ยช่องแรกเป็น10เลย เอ้ย จัดจ้านครับตัวคูณ2มาด้วยจะคูณตัวไหนหรือเปล่า ไม่มีคูณนะโอ้ย4,700สุดยอดสุดยอดนะครับผมกำไร 4,000 แล้วเรา ปั่นไปก่อนปั่นไปก่อน ไม่ได้ยังไงค่อยซื้อ free spin ครับ แต่รู้สึกว่าดวงมาวันนี้ดวงมาจัดเลย โอ้โหลองปรับไปดิไป200ไปเลยใจถึงพึ่งได้ครับ เอ้ยสวยๆโอ้ย น่าช่องแรกน่าจะเป็นเจนะ แต่ก็ไม่ใช่นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมถ้ามี อะไรพูดไม่ได้นะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรา สีไปดิ ยังไงยังไงโอ้โหเราจะไหล เฮ้ยพวงมาลัยช่วงแรกไม่มาแล้ว โอ้ยสวยๆไปดิโอ้โหลายแบบนี้กูปวดหัวเลย จัด free spin ไปเลยนะครับ 15,000เราไปลุ้นกันเราไปลุ้นกัน ไปครับไม้แรกของฟรีครับ ฟรีที่เราซื้อนะ โอ้โห ไม้แรกไม่มาเลย เอ้ยหลอกให้ดีใจหน่อยดิ เอา โอ้โหมากันแบบเนี้ยตายแล้วจะกินตัวไหนแล้วเนี่ย หมดสิทธิ์แล้วนะ เอ้ย แก้สวยๆหน่อยแก้สวยๆหน่อย โอ้โหตายแล้วพอซื้อแป๊บเสียเลย เอาเกิน เอ้ย ต้องพลิกคืนด้วยดิ ต้องคืนโชคชะตาให้ ไอ้นี่คุณ12แล้ว จะมาตายตอนนี้ไม่ได้นะ โอ้โหไม่ไรนะ เจอไป 15,000โอ้ย ขอ scatter หน่อย scatter เถอะ พอรู้แล้วว่าแก้ไม่ได้ละ ไม่มาเลย ไปแบบรวดเร็วเลย เอาอีกเนาะ หมายสุดท้ายแล้วพี่น้องโอ้โหตาย แจกตอนแรกให้เราดีใจ แกหน่อยแกหน่อยไปสิบเลยเอ้ยคิวยังดีเอ้ย มีรอดตายอยู่ ไปดิคุณ18อ่ะเอ้ยมาแล้วว่ะเริ่มกลับทุนแล้วว่ะ เอา10มาช่องแรก อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด เอาโอ้ยเราจะเอาให้สุดเก็บไป20,000นะ เราต้องเล่นได้กำไรนะไม่ได้กำไรเราไม่เล่นนะ เจเลยช่อง3มาเจไปเลย เอ้ยนี่ไงตัวคุณมาด้วยเอา เคมาช่องแรก ขอเคได้ไหมช่องแรกอะ ช่อง2เอ้ยช่องแรกแล้วตัวคุณมาแล้ว อย่าค้างอย่าค้างอย่าค้าง ไม่มานะ เก็บไป1,800ตึงเกิน โอ้โหไม่น่าจะได้แล้ว เอ้ย หลายตัวสวยๆนะโอ้โหไม่มีไม้สุดท้ายว่าไง โอ้โหไม้สุดท้ายไม่เข้านะ พลิกขึ้นมาได้นะครับผม เป็นกำไร 1,000 นะผมปัดเบรก400เลย ดูดิมันจะมาเบรก400อ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ละมั้ง เฮ้ย โอ้โหไม่มาเลย เฮ้ยเกินไป เอา ไป200ซื้อคืนเลย ซื้อคืนเลย ไม่ไหวเลยตายแบบเนี้ย โอ้โหไม่ได้ยังไม่ได้อีก โอ้โห ลายไม่สวยเลยอะ จะได้คืนไหมเนี่ย โอ้โหไม่น่าจะได้คืนนะผมดูทรงแล้วอะ10ช่อง3เฮ้ย คูณ2แล้ว ไล่ตัวใหญ่ๆหน่อยไล่ตัวใหญ่ๆหน่อย เลยไปดิ เอามาเอามาเอามาเฮ้ย สวยเอ้ยโอ้โหไหลอะไรแบบนั้นลูก ไหลไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ครับ ต้องขออีกขอผมอะไรเอ้า2 3เอาผมอะไรไปเลย ไม่มีวะ9,700นะ เออ เจ๊แก้หน้าไปก่อนไหม เอ้ยเออแก้หน้าไปก่อน เอ้ย ทำเล่นนะ คูณ2มาด้วยเอา กินเคไหมวะ ตึงจัดเลยลายแบบนี้ โอ้โห ไม่มาปะครับผม เอ้ย กำไรมาแล้วกำไรมาแล้ว พร้อมชิ่งพร้อมชิ่ง โอ้โหน่าจะไหลต่อนะ เออ เจมาช่อง2เลยเฮ้ย เจสุดๆเคเลย ไม่ได้นะ โอ้ยโอเคนะครับผมเราได้กำไรอยู่ อ่ะ โอเคนี้ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผมฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะ อย่างกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวนะ และ เร็วๆนี้ผมจะแปะลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับผมเพราะมีกิจกรรมดีๆมาให้นะครับผม ขอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำนี้นะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่